แม่จำได้อยู่ว่าแม่กำลังอุปมาอุปไมยพ่อแม่อาจารย์ท่านดำเนินมาท่านก็ว่า อะไรท่านก็เห็นหมดสว่างไสวไปหมดผ่องใสไปหมดแล้ว มันก็สุขดีแต่ทำไมมันยัง มันมีสุขแล้วมันยังผ่องใส แล้วมันก็ยังรู้อยู่ว่ามันคาคาและอีกอันหนึ่งก็มีทั้งเศร้าหมอง มันทุกข์แล้วก็เศร้าหมองอยู่ดีมันเศร้าหมองอยู่ดีมันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งพระธรรมมาเมตตาบอกท่าน ว่า ธรรมสองเงื่อนนี้นะสุขก็ดีเศร้าหมองก็ดี ผ่องใสก็ดี ทำอะไรกัน สุขผ่องใส ก็ดีเศร้าหมอง ทุกข์เศร้าหมองก็ดีทุกข์เศร้าหมองก็ดีนี่ค่ะ ทั้งธรรมสองเงื่อนนี้เป็นอนัตตา เนี่ยธรรมสองเงื่อนนี้เป็นอนัตตา ทีนี้ท่านปฏิบัติมาจนถึงขนาดนี้ท่านเลยเข้าใจคำว่าเป็นอนัตตาเพราะนั้นแม่ฝากลูกหลานไว้นะ ว่าทุกอย่างเป็นอนัตตาหมดเลย ต้องให้แม่ถึงได้บอกว่าต้องเอาชนะอนัตตา ธรรมะต้องเหนืออนัตตาธรรมะต้องอธิบายจนเป็นอนัตตา ธรรมะต้องแตกจนเป็นอนัตตา เพราะ มันต้องละเอียดละเอียดละเอียดมันถึงจะเข้าไปหาจิต มันถึงจะ สิ้นสุดลง ตราบใดที่ไม่ละเอียด มันเข้าไปหามันไม่ได้เพราะว่าเจ้าอวิชชามันเป็นอนัตตา จ้ะเพราะนั้น ท่านทำอะไรมาท่านดำเนินมาทุกอย่างท่านดำเนินอนิจจังทุกขังอนัตตามาตลอด ตั้งแต่ขั้น เวทนาสุขและทุกข์สังขารความคิดความปรุงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ขันธ์ห้า นามธรรมทั้งสี่ทุกอย่างท่านพิจารณาลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาหมดนะไม่ว่าจะเป็นโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนไม่ว่าจะหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสัมผัสหลงอารมณ์หลงใจตัวเองท่านก็พิจารณาลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น ในเมื่อทุกอย่างพิจารณาลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นไม่มีอะไรที่ท่านจะไม่พิจารณาลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะนั้นเมื่อพระธรรมมาบอกเพราะท่านมาติดอยู่ตรงนี้ บอกแค่นั้นท่านก็รู้แล้วทีนี้ว่า ธรรมสองเงื่อนนี้ เป็นอนัตตานะ แค่ว่าเป็นอนัตตานะแค่นั้นแหละ เพราะอะไรเพราะว่าเราดำเนินอนัตตามาเพราะนั้นเราก็ดำเนินเหมือนกันกับพ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านก็ไม่ได้หวงท่านก็มาสอนเราเพราะนั้นเราดำเนินมาแล้วพิจารณาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟจนกระทั่งมันเป็นอนัตตา พิจารณาอาการของใจสี่อาการทั้งเวทนาสุขเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราพิจารณาจนเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตาลงอนัตตาหมดเลย โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอัตตาตนเราก็พิจารณาลงสู่อนัตตาหมดเลย เราไม่มีอะไรที่จะเหลือเป็นตัวตนไว้เลยทีนี้พอไปถึงตรงนี้นี่ ท่านลืมทำอนัตตา ท่านยังเอ๊ะสุข ท่านก็ยังมีใจอยู่ทั้งที่ท่านปล่อย ไอ้ความเศร้ามันสะกิดสะกิดท่านอยู่นี่มันก็อยู่แต่ท่านก็ไม่รู้ทางไป นะเพราะว่าพ่อแม่อาจารย์เสียไปแล้วอย่างเงี้ยท่านบอกว่าหลวงปู่มั่นไปแล้ว แล้วท่านก็ กลับมาที่เก่านะเนี่ยที่มาตรัสรู้ท่านเนี่ยกลับมาที่เก่าท่านมาเจอปัญหาอันนี้แหละแต่ท่านก็ไปไม่ถูกค่ะแม่ถึงเชื่อเรื่องพระธรรมจะคอยดูเรา มันยังไม่ถึงเวลาของท่านอย่างเงี้ยค่ะแล้ว พอธรรมบอกท่านแค่นั้นแหละท่านก็ พัวเลยทีนี้ท่านก็พิจารณา ความเศร้าหมองของท่านนั่นแหละค่ะ ความเศร้าหมองแล้วก็ทุกข์นั่นแหละท่านก็อ้อนี่ค่ะแล้วก็ต้องพิจารณาเรื่อง ความผ่องใส นะแล้วความเศร้าอยู่ในความผ่องใสมันยังทำไมมันยังมีเศร้าๆเพราะมันก็ท่านก็พิจารณาลงสู่อนัตตา สองอย่างท่านยังเหลืออนัตตาอยู่มันก็ไปไม่ได้ แม่มันจะอธิบายยังไงแม่ ไม่มีอุปมาอุปไมยรู้แต่ว่า มันเป็นขนาดพ่อแม่อาจารย์ท่านยังไปติดตรงผ่องใส มันสว่างไสวไปหมดแล้วอะ ไปทางไหนมันก็จ้าไปหมดแล้วอะมองอะไรทะลุโปร่งไปหมดแล้วอะแต่ทำไมมันยังมีคามันเพราะนั้นอย่าเสวยเศร้าดินเป็นอันขาดนะ เศร้าเนี่ยต้องจัดการมันเลยนะ เสวยอารมณ์เสียใจกิ๊กแจ๊บ เลยนะ พิจารณาเลยนะอย่าเสวยเป็นอันขาดสุขก็เหมือนกันสุขก็ มีด้วยเหรอมีสุขในโลกใบนี้ด้วยเหรอ นะ สุขมัน อาการเสวยไอ้ ที่มันมากระทบเนี่ยที่มันส่งผลเนี่ยที่เราได้รับสิ่งนั้นมาได้อันนี้มาได้ความพอใจมาได้ความสรรเสริญมาได้ความเยินยอมาได้ความ ศรัทธามาได้ความ ยกระดับชื่อเสียงมาเนี่ยเอ๊ะใจมันยินดีเหรอ ไม่ได้นะอย่านะ มันไม่เป็นอนัตตาเด้อ จ้านั่นแหละค่ะต้องให้มันเป็นอนัตตาสรุปแล้ว ก็ไม่ยินดียินร้ายอยู่ดีล่ะค่ะมรรคแปด <laughs> มรรคมีองค์แปดจ้ะ ไม่ยินดียินร้ายมัชฌิมาอยู่ดีปฏิปทาอยู่ดี ทางสายกลางที่พระองค์ทรงตัดไว้ ตราบใดที่มีคนดำเนินมรรคมีองค์แปดอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ผู้บรรลุธรรมพระอรหันต์ไม่ว่างจากโลกเด็ดขาด ถึงศาสนาจะเหลือ 2,000 กว่าปี ครึ่งหนึ่งก็ถ้ามีคนดำเนินก็ไม่ผิดไม่ ก็จะต้องมีคน บรรลุธรรมเพราะว่า ธรรม อันนี้ยังทำข้อนี้ไม่ได้เปลี่ยน ทำพระองค์เปลี่ยนไม่ได้เอาออกก็ไม่ได้เพราะนั้น เอามรรคแปด ให้เข้มข้น ตั้งแต่สัมมาอาชีโว นะเอาให้ดีสัมมากัมมันโตให้ดีสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาวาจา สัมมา อะไรอะ สังกปรสัมมา ถ้าภาษาเอาแค่นั้นละพอเดี๋ยวมันจะสัมมาเยอะ <laughs> แต่เพราะนั้นถึงอะไรต้อง มรรคอะ แต่สรุปแล้วก็ศีลสมาธิปัญญานั่นแหละแต่แม่ก็อ่านทุกมรรคอ่านให้ใจแม่เป็นอย่างนั้นทุกมรรคถ้าใจไม่เป็นทุกมรรคแม่ไม่ยอมค่ะตั้งแต่ อันแรกเลย ความเห็นชอบเลยค่ะแล้วก็ลำริเลยค่ะว่ากูไปแน่กูออกแน่กูเดิมเนินแน่นี่ค่ะอันสัมมาสังกัปโปนี่ค่ะสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมเนี่ยวาจาเนี่ยสว่างให้ดีสัมมา กัมมันโตการงานชอบเนาะเอาแล้วเนาะนั่นแหละค่ะสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยนั่นแหละค่ะ ก็ให้ใจมันเป็นแล้วการตรวจสอบมันอยู่เรื่อยๆนะจ้ะ อย่า ถึงว่าจะมันจะเบาบางแต่มันก็บางที มันก็หลอกล่อเราได้ เราต้องตรวจสอบ ท่านถึงว่า อะไรอะที่เราพูดกันนะอิทธิบาทสี่ต้องตรวจสอบให้ดี ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะคะ วิมังสาเนี่ยตรวจสอบเอาใจใส่ส่อง ตรวจทานอยู่ตลอดจ้ะเอาเป็นว่าวันนี้พูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ลูกหลานทวนให้ทวนฝากลูกหลานไว้นะแม่ก็ขอ สาธุแล้วก็อนุโมทนาบุญที่ มีญาติธรรมเอาจริงเอาจังดำเนินจริงแล้วก็ มอบแล้ว มอบกายถวายนี้ถวายชีวิตแด่พระพุทธศาสนาแล้ว มีนักรบ หนึ่งท่าน แต่อนาคตก็จะเป็นจากหนึ่งท่านก็จะเป็นร้อยท่านพันท่านได้ก็จะสืบสานไปเอง ด้วย พระธรรมจัดสรรสายทางสายธรรมท่านก็จะจัดมาขออย่างเดียวเรา เป็นผู้ให้ มีคติเตือนใจ สอนใจไว้ประจำ อย่าเป็นผู้เอา ให้จริงๆให้ทุกอย่าง ที่เป็น ที่ให้ได้ค่ะไม่ ที่ไม่เหลือวิสัยต้องให้ค่ะต้องรับเฉพาะ จำเป็นจริงๆพออาศัย ทำปฏิปทาแบบนี้ มันจะเร็วขึ้นค่ะมันจะดำเนินทางธรรมเร็วขึ้นเพราะว่ามันจิตมันไม่เป็นหนี้ค่ะจิต ไม่มารับผิดชอบสิ่งของ ที่ถูกให้ ไม่ต้องเป็นหนี้บางทีเขาอาจจะให้เราด้วยความศรัทธามั่งแล้วก็ตอบแทนบุญคุณมั่งด้วยน้ำใจมั่งด้วย อยากจะได้บุญมั่งก็ครบเลยล่ะดีๆทั้งนั้นที่เขาอยากให้แต่ก็ยังไม่เอา เราไม่เอา เราเอาเท่าที่อาศัย เอาแค่อาศัย ตัวนี้แหละตัวสำคัญ เพราะนั้นเขาว่าอาศัยข้าววัดกินก็ดีแล้วเพราะว่าบริสุทธิ์ดีเพราะท่านก้นบาท จ้ะ เขาจะว่ายังไงก็ดีแล้วล่ะจนทรัพย์ของโลก จนความรักของโลกแต่ รวยทรัพย์ของพระพุทธเจ้าเป็นเศรษฐีพระของพระพุทธองค์ แล้วก็เรื่องกินเรื่องอยู่ ก็ไม่หนีธาตุดิน มึงจะกินวิเศษเลิศโลกขนาดไหนมึงก็กินดินกูมันรูปร่างหน้าตามันหลอกลวง ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ประดิษฐ์เป็น แปลงดัดแปลงอาหาร100ชนิดพันชนิดขนมก็100ชนิดพันชนิดของหวานของคาวผลไม้รากไม้ก็100ชนิดพันชนิดแต่ทั้งทุกชนิดล้วนแต่เป็นดินเราต้องท่องไว้ว่ากูกินดิน ทุกมึงไม่ต้องมาอวดดีมึงก็กินดินแต่มึงถูกหลอกมาว่าเขาแปรสภาพต้มตุ๋นมึงมึงก็ว่ามึงกินนู่นกินนี่ที่แท้มึงก็กินดินเพราะนั้นกูจะท่องว่ากูกินดินไม่ได้กินอะไร วิเศษวิโสไปกว่ากันหรอกอันนี้เรื่องกินเรื่องอยู่เพราะนั้นกินพอมีกินพอให้ร่างกายรับผิดชอบต่อมันเพราะมันต้องดินมันต้องพึ่งดินก็กินเกินเข้าไปทำหน้าที่ไม่ได้ยินดี แล้วก็ในเรื่องกินค่ะเพราะไม่เป็นไรเพราะท่านอนุญาตท่านให้ มันเลยไม่เป็นหนี้ แล้วคนเขาทานมาเขาก็แบ่งบุญไปให้เขาเราอุทิศส่วนบุญให้เขาแล้วก็อนุโมทนากราบขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าที่เมตตาให้อาหารเราได้เลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตได้ทำดีดังนั้นเรื่องกินก็ไม่มีปัญหาสำหรับพวกเรา เรื่อง แล้วก็จนเงินก็ช่างเถอะเงินมันก็คือเหรียญแล้วคือแบงค์คือกระดาษ โลกเอาสมมติเอามาแลกเปลี่ยนที่แท้มันกระดาษแท้ๆเหรียญก็ไม่ต้องยุ่งต้องเกี่ยวแล้วทุกวันนี้มันกระดาษ เข้าของเงินทอง แก้วแหวนอะไรเครื่องประดับประดับมันก็สมมุติกันทั้งนั้นละ ไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโส มีเพชรมีพลอยมีทองคำเต็มบ้านเต็มกระเป๋าเต็มเรือน มีไว้ครอบครองมากขนาดไหนมันก็ดิน นะ รู้ไหมทองก็คือดินเพชรก็คือดินพลอยก็คือดินดินที่มันมีอายุเป็นล้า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 นปีมันเลยแข็งแข็งจนกลายเป็นพลอยกลายเป็นเพชรกลายเป็นทอง เพราะว่ามันมาจากดิน มันกลายเป็นทองแล้วมันก็จะไม่เปลี่ยนเลยมันนี่คือธรรมชาติแม้แล้วใครมีเป็นเจ้าของแล้วมันเป็นไงล่ะมันได้ขึ้นสวรรค์ไหมมันมีความสุขไหมมันมีแต่ภาระมีแต่กลัวขโมยจะมาปล้น เพราะนั้นใครคุยอยากใครอยากรวยอยากร่ำอยากมีใครคุยมั่งคุยมีใครว่าเรายากจนขอเขากิน เขาทานมาถึงได้กินได้อยู่ไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวว้าย ฉันกำลังจะได้สมบัติพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ากำลังจะมอบให้ฉัน แต่ว่าฉันต้องทำงานแลกท่านถึงจะให้เพราะนั้นสมบัติพระเจ้ามันคือ ไม่มี มนุษย์ไม่มีโอกาสได้ง่ายๆถ้าไม่ทำเอาใจเข้าแลกเอาชีวิตเข้าแลกไม่ได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นสมบัติอันนี้เป็นสมบัติ ที่พระพุทธองค์เป็นมหาเศรษฐี เศรษฐีสมบัติของโลกพระองค์ก็เป็นแล้ว ขุมทรัพย์ทั้งสี่ไง แล้วทีนี้ท่านเป็นเศรษฐีอะไรเศรษฐีธรรม ไม่มีใครบรรลุแจ้งโลกเหมือนพระองค์ มีพระองค์องค์เดียวมีพระศาสนาเดียวมีเจ้าลัทธิเดียวมีพระพุทธเจ้าองค์เดียว ที่โปรดคนทั้งโลก เช่น ไม่เคยเลยว่ามึงข้อหนึ่งไม่ให้ฆ่าสัตว์ข้อสองอย่าเอาของเขาข้อสามอย่าผิดผัวผิดลูกผิดเมียเขาข้อสี่อย่าโกหกข้อห้าอย่ากินอย่าดื่มสุรามีแต่สอนอย่างนี้ทั้งโลก ไม่ได้สอนเฉพาะคนพุทธสอนทั้งโลกบอกทั้งโลก ให้เอาไปใช้ทั้งโลกมีใครเอาไปใช้มั่งล่ะประเทศไหนใช้มั่งล่ะ มีใช้ไหม เอาไปใช้ได้ทั้งนั้นเอาไปทำสิเอาไปทำเอาแค่5 ข้อนี้แหละงดไปไม่ต้องว่าศีลหรอกเอาไปงด เราไปงดดูสิประเทศนั้นทั้งประเทศสบายประเทศนั้นทั้งประเทศสุโขสโมสรประเทศนั้นทั้งประเทศไม่มียิงกันฟันแทงประเทศนั้นประเทศไม่มีแย่งแก่งแข้งดีไม่มีเข็นฆ่ากัน เอาไปทำสิขนาดประเทศไทยทำไม่กี่เปอร์เซ็นต์ยังสบายยังรอดปลอดภัย ประเทศไทยคนไทย60 ล้าน อาจจะทำสัก20 ล้านอีก40 ล้านอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาไปละไม่ว่ากันแต่ก็ยังดีกว่าประเทศอื่นเพราะว่าพระพุทธเจ้า ทรงสอนไว้ไม่ได้ว่ากูสอนจากประเทศไทยนะไม่ใช่ กูให้ทั้งโลกเอาไปทำที่มนุษย์ทั้งโลก เอาไปทำเอาทำแค่5 ข้อนี้แหละ อย่าฆ่าสัตว์ยุงตัวหนึ่งก็ไม่ให้ฆ่า เพราะยุงตัวหนึ่งคือจิตวิญญาณหนึ่งดวงอ่ะที่มันตายไปอบายภูมิอ่ะ สัตว์เดรัจฉานอ่ะ แมลงตัวหนึ่งอ่ะมดตัวหนึ่ง อะไรอ่ะบวกตัวหนึ่งอ่ะ ฝูงสัตว์เป็นฝูงอ่ะ คนทั้งนั้นน่ะพระองค์เห็นหมดแล้วอ่ะถึงได้ว่าเอาสิเอาไปทำสิ ข้อหนึ่งอ่ะเอาไปทำ อย่าฆ่าสัตว์ข้อสองนี่แหละอย่าไปอยากได้ของคนอื่นเขาอย่าไปใช้ปัญญาอย่าไปใช้ความคิดอย่าไปใช้แผนเพื่อจะเอาของโลกของคนเพื่อนบ้านของเขาสมบัติของเขา ข้อสามก็เอานั่นแหละมันเป็นของเขามันบาปนรกมีจริงเอาเป็นว่า พระพุทธเจ้าเราทรงสอนทั้งโลกแต่ว่าเขา ใครจะทำไม่ทำก็สุดแท้แต่วาสนาบารมีของมนุษย์โลก จ้ะก็เป็นอันว่าเอวังแค่นั้นนะลูกนะลูกหลานนะ เออ